อย่าสู้เขาครับสู้เขาสู้เขาครับ โอ้ ดื้อยาแล้วเนี่ยอาการเนี่ยดื้อยาแล้ว เติมสภาพแต่ละคนนะครับกลุ่มหัวกลุ่มกำมับไปหมดแล้ว
กัดหัวยิงๆ กัดบาดเดียวลุกเลยเนี่ย อย่าไปยอม เอาครับอีกก็
แน่ไง
กัดเอาอีกตาดูกัดอีกตาดู
ได้ครับ กัดกินครับมีกัน พยายามก็ย่องกินอะไรหลายเท่ หลายอยู่
ผมเป็นคนเลือกเลย
มาเด้อมาเด้อ โอ้ เลี้ยงละ โลกนี้โลกนี้มันหาอยู่ดิโอ้
ต้นโคตรจัดเลยอ่ะ ไปลึกวะไปบุลึกแต่ต้นแข็งแค่
ไปคนเลยมันต้นโคตรจัดเลย
เกียร์เลยวะเนาะ โคตรเกียร์
โอ้ เจ้าต้องเลิกก็กัดเด้
โอ้
คนละต้องลุ่มละเจ้าระดับหัวหน้าเผ่าแล้ว กินแต่แซ่บขนาด เอายิงทอแล้วยิงทอแล้ว
เอาสิทธิ์ไหมนี่ชื่อได้เนี่ย เกินไป
อันนี้วาซาบิล้วนๆนะครับซิมกับซีฟู้ด
งัด
มันสิเตะได้ดอก
โอ้มันมาแล้ว มาแล้ว
เออน้ำ
เป็นไงเป็นไง เป็นไงเป็นไง
ที่กัดเออ
เปิดบุบนั่นเดียวอ่ะ
เรียนต่ำแห้งวุ้น
มึงเขามาหนาเนี่ยเขามาหนาเนี่ย
โอ้
น้ำตาแตกครับ ใครแบบเยอะท่ามครับผมมีตัดต่อ อย่าไปสูบมันเด้อพี่น้องเอ้ย อันบอกเขียวๆเนี่ย
เฮ้ยเส้นเขาไปแช่น้ำไปก่อนเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยว
พอแล้วครับพอ ผมย่านครับ
เสียงเกียบ แล้วนี่กินคำเลยวะว่าอะไร กินปะ ยังไง
ไปครับจบคลิปตรงนี้ก่อนเนาะ ขึ้นไหล โอ้